เธอ วันนี้ขอมาป้ายยาแรงๆ ซีรีส์จีนที่ดูแล้วติดไม่ไหว ชื่อว่าปาฏิหาริย์หัวใจกำไลสื่อรัก Filter แนวโรแมนติก คอมเมดี้ แฟนตาซี ไซไฟเบาๆ ที่ดูแล้วทั้งฟินทั้งขำ กำกับโดยเฉินเย่จิน ได้นักแสดงหล่อกรุบถานเจี้ยนซื่อ ประกบคู่น่ารักกับหลี่หลานตี๋ เคมีดีมาก ดูไปยิ้มไปจนคนข้างๆต้องเหลียว ซีรีส์มี สามสิบสอง ตอน เปิดตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กพ ดูแค่ตอนแรกก็รู้แล้วว่า ไม่จบง่ายๆแน่นอน เรื่องย่อแบบเมามอย นางเอกชื่อซูเฉิงเฉิง สาวธรรมดาธรรมดาแบบที่ธรรมดามาก อยู่ดีๆ ก็ได้กำไลวิเศษที่เปลี่ยนรูปลักษณ์ไว้ตามใจเลยแม่ จะเป็นสาวแซบสาวเนิร์ด เด็กหนุ่มหน้าใสเลือกได้หมดเลย แล้วเธอก็ใช้แต่ละตัวตนนี้ช่วยเหลือคนอื่นไปเรื่อยๆ ทีนี้พระเอกชื่อถังฉี่ก็เจอเธอในหลายร่าง แล้วดันรู้สึกดีกับทุกคนที่เจอ เพราะนิสัยนางเอกมันดีจริง ช่วยคนแบบไม่หวังผล แล้วเขาก็เริ่มงงว่า เอ๊ะ ทำไมทุกคนที่ฉันเจอ เหมือนกันหมดเลย feel คือแบบ จะรักที่หน้าตาหรือหัวใจล่ะคะคุณพี่ ยิ่งดูยิ่งลุ้นว่าเมื่อไหร่พระเอกจะรู้ว่า นี่คนเดียวกันนะ จุดที่ชอบมากในเรื่อง พล็อตเบาสมอง เดินเรื่องไว มีมุกตลกแทรกตลอด ไม่ต้องคิดเยอะ นางเอก strong มาก คนธรรมดาที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ใครไม่เคยคิดแบบนี้บ้างอะ พระเอกสายอบอุ่น ตาเศร้าหน่อยๆ ทำให้ใจละลายไปหลายฉาก สรุป สนุก น่ารัก ปั้นเคมีพระนางมาดีมาก ดูแล้วได้ยิ้ม ได้ลุ้น ได้หัวเราะเบาๆ ใครอยากดูอะไร feel good แต่ไม่เลี่ยนจนเกินไป เรื่องนี้คือควรค่าแก่การเปิดดูตอนพักกลางคืนสุดๆ แล้วเธอล่ะ ถ้าเปลี่ยนตัวเองได้หนึ่งวัน เธออยากเป็นใคร?